ฮุบแล้วครับโดนเข้าไปเลยครับ โดนแล้วครับ โอ้ติดผักบุ้ง ติดผักบุ้งแล้วก็หลุดอยู่ฝั่งพอดีครับเมื่อกี้ <laughs> ดีตามไปแต่คุบตัวไม่ได้ครับตัวไม่ใหญ่ฮะไซส์แว้นๆ แต่ก็อ้วนฮะตัวอ้วนดีเว้ย ติดผักบุ้งแล้วก็มาหลุดอยู่ตรงฝั่งพอดีเลย กัดก็เป็นเหยื่อกบยางนะครับกบยางหนึ่งเดียว <laughs> ต้องได้วิ่งไปตะครุบมาเมื่อกี้ แน่นอนแน่นอน มันติดผักบุ้งนะผมขี้เกียจเดินไปผมก็เลยกระชากกระชากกระชากแล้ว มันทำให้ปลาหลุดนะเวลาที่ ปลาติดเบ็ดแล้วมันมาเกี่ยว หญ้าเกี่ยวอะไรฮะ ถ้าเรากระชากสายให้มันหลุดมา บางทีมันก็หลุดอย่างเงี้ยครับ ดีฮะไม่ลงน้ำเมื่อกี้อยู่ริมฝั่งพอดีเลย ก็มาซ้ำหมายเดิมๆนะหมายเดิมถ้าใครที่ติดตามคลิปผมจะเห็นว่าหมายนี้ผมมาทำคลิป ก่อนหน้านี้ไป2คลิป3คลิปแล้วนะครับผม ก็หมายเดิมปลาก็กัดนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่บางวันนะครับบางวันก็กัดบางวันก็ไม่กัดประมาณนี้นะครับอุ้ย เดี๋ยวจะวิ่งไปลงน้ำอีกแล้วปลาเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าหมายเดิมนี่ปลาจะไม่กัดนะครับ ไปวันนี้ไม่กัดวันต่อไปมันอาจจะกัดนะฮะประมาณนี้นะครับก็ ลอง ไปตีดูครับหมายเดิมก็ตีได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องวิ่งหาหมายใหม่ตลอดเวลานะครับผม กบยางหนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดครับผม